สวยสิอีนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่เต๋าทีวีพูค่ะนะคะ
อ่า
หลายๆคนถามว่าพี่เต๋าเล่น Socialcam ไหม
ไม่เล่น
พี่เต๋าเล่นอินสตาแกรมไหมคะ
ไม่เล่น
เอาเป็นว่ายังไงแล้วแกถ้าใครอยากเจอพี่เต๋าทีวีพูนะคะ มาดูในคลิปพี่โบกันได้หรือว่าดูพี่เต๋าตอนจัดรายการพี่เต๋าจัดรายการกี่รายการคะตอนนี้
เบาๆ10
มี10รายการเลยใช่ไหมคะ
10
วันนี้กูรูตัวแม่นั่งอยู่ข้างๆเลย วันนี้ต้องข่าวขอถามข่าวพี่เต๋าหน่อยเลยพี่เต๋า
อืม อ่า
คิดเห็นอย่างไรบ้างที่อยู่ๆมีคนมาตั้งกระทู้แอนตี้เจมส์จิรายุค่ะพี่เต๋าขา
อ๋อมารไม่มีบารมีไม่เกิดเออ
ใช่ไหมอีพวกนี้นะคะ มันไร้จรรยาอุ้ยไม่ใช่ว่าอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่า
เออด่าตัวเองหรือด่าอีบ้า
อะไรนะไม่ใช่เจมส์จิเนี่ยเขาเป็นขวัญใจเราจริงๆ
ด่าตัวเองหรือด่าเขา
ไม่ใช่เพราะว่าอีโบกันแหละเป็นหัวหน้าคนตั้งกระทู้
ไงคุณพี่ อะไรนะ ไม่ใช่อ่ะเรื่องนี้ไม่เท่าไหร่แต่หนูอยากรู้ว่าทำไมกระแตอาสยามเนี่ยเขาคันอยากจะกินเจมส์จิรายุค่ะพี่เต๋าขา
อ๋อไม่เราก็เกาะกระแส
นี่วันนี้เรามีพี่เอเลนด้วยค่ะ
สวัสดี
เออ
อีกหนึ่งกูรูตัวแฉนะ
ค่ะ
ถามถาม
คะ
พี่เป็นนางแบบ
ถามถาม ถามถามเฮเลนสิ
อะไรนะ พี่เอเลนคิดเห็น
พี่เป็นนางแบบพี่ไม่รู้เรื่อง
ถามเฮเลนว่าตกลงใหม่ดาวิกาเอจะคุยกันไม่เคลียร์ที่จริงหรือเปล่า
เป็นไงคะพี่เอเลนค่ะ
ไม่ทราบค่ะไม่ขอพูดค่ะ
พี่เอเลนไม่ขอตอบนะ
เออ เพราะว่าพี่เลยไม่ตอบว่า
ต้องถามผู้ใหญ่ค่ะต้องถาม
เพราะว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่ค่ะพี่เลย
เออกัดเขาอีก
อ๋อเหรอ
ต้องไปถามผู้ใหญ่นะคะอันนี้เราเป็นเด็กเราไม่สามารถตอบได้ว่าเราก็ต้องถามผู้ใหญ่
กัดเขาอีก
ระหว่างใหม่ดาวิกากับพี่เอสุภชัยใช่ไหม
ค่ะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ
อืมเปล่า
แล้วระหว่างใดไม่แล้วระหว่างใหม่ดาวิกากับพี่เอเลนนี่ยังไงคะ
ว่าเรนไม่รู้อะไรเลย ต้องถามคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เออลูกสาวเขานะเมื่อก่อนบอกเป็นทอมเป็นทอมสักพักมีรูปหลุดกับผู้ชายใช่เอเลนทอมที่ไหนมีรูปหลุดกับผู้ชาย
ใช่ใช่ เออนะ
เออ
วันนี้ก็อยู่กับแฟนๆ Socialcam พี่เต๋าอยากจะว่าอะไรไหมกับกระแตอาสยามเนี่ย
อืม อ๋อไม่หรอกเขาอยากจะเกาะกระแสหรือเปล่าตอนนี้น้องเขากำลังมา
พูดอะไรหน่อยไหมพี่ ก็หนูเห็นกับ
อย่าพูดดังเพราะว่าเดี๋ยวเขาทนแถวนี้ที่ชื่อนอนหนูณเดชน์จะไปแล้วเดี๋ยวเขารู้จักกัน
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ
<laughs> คำสั่งช่องสามบอกให้เชียร์เจมส์จิเออ
อ๋อเหรอใช่ไหมเจมส์จิดังจริงๆนะพี่เต๋าเนาะช่วงนี้เนี่ย
ใช่ ฮ่าใช่ฮะ
เจมส์จิไม่ได้เป็นกระเทยนะ
อยากกินไหม อยากกินไหม
อยากกิน
เออ
หล่อมาก
สามสามสามนามสกุล
จะมา
มโนแจ่ม
<laughs> ยุยจี
มโน
ยุยจี
มโน
อะไรนะ
และเกิดนิมิต
ค่ะ
จงจินตนาการ
ไม่ได้ยุยจีนะ
สาม สามนามสกุลเอาไปนะโอเคนะบัดดี
ค่ะ นะบ๊ายบายค่ะดีค่ะ